เผ็ดมันส์บันเทิง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
พับกับเราค่ะเผ็ดมันบันเทิ
บ เอ็ดบันเทิ
ง ตื่นเต้นมากเลยมาเจอคุณแม่
ง ใช่อุ้ยอย่าเรียกฉันแม่เสฉันเป็นพ่อ
ต้องเรียกคุณแม่แล้วค่ะ แต่วันนี้คุณแม่
<laughs> คุณแม่มาแทน
เราอ่านข่าวคนอื่นเราเราแม่ไม่อ่านข่าวลูกนะ
ฮะ
อ่าเรื่องราวโอ้โหตอนนี้ชาวเน็ตก็คืองงมาก ขุดคลิปขุดนู่นขุดนี่ขึ้นมาเยอะ
สลับกันไปสลับกันมามะกลับไปกลับมากลับมากลับไป
สลับ ต้องถามก่อนว่าพี่พศได้ตามข่าวเรื่องนี้หรือเปล่า
โอ้ตามจนเหนื่อยตามจนเหนื่อย
คือตอนแรกอะทุกอย่างมันก็เหมือนจะ
เหมือนจะเงียบๆไปแล้ว
เหมือนจะเงียบไม่เชิงเงียบๆเหมือนจะเหมือนจะจบ
สรุปเขาสรุป
ก็คือ ก็คือไม่จบพอตำรวจสรุปสำนวนปุ๊บ
ไม่ยอมกันเป็นแถวเลย
อัยการไม่รับฟ้อง
ใช่
บอกให้ไปสอบสวนเพิ่มอีกยี่สิบประเด็น
โอ้ย
ซึ่งอะในระหว่างที่ตำรวจไปสอบสวนประเด็นเพิ่มอีกยี่สิบประเด็น
อ่าฮะ
คุณอัจฉริยะแถลงข่าวอีก
เขาเจอบ่อยนะคุณอัจฉริยะเจอนู่นเจอนี่บ่อยนะฉันเห็นนะ
คุณอัจฉริยะแถลงข่าวแล้วก็มีการเอ่ยถึงพลตำรวจตรีอักษรย่อวอแหวนแล้วก็ไปเอ่ยถึงว่าคดีเนี้ย
อืม
มันไม่ใช่อุบัติเหตุแต่มันเป็นฆาตกรรมอีก
อืม
หลายๆคนก็ตั้งข้อสงสัยรวมถึงตอนนี้เห็นว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จะทำการ
อืม
ดำเนินคดีกับคุณอัจฉริยะอีก
อืม
ไปพูดถึงเรื่องการขโมยศพมีหลักฐานมีคนบุคคลอื่นๆที่ชื่อในตีขึ้นมาอีกพี่พศ หลายๆคนก็ตั้งข้อสงสัยไง
ไม่ เธอคิดว่า ถ้าถ้างานเนี้ยถ้าศพถ้าศพเนี้ยถ้าไม่ใช่น้องแตงโมเนี่ยมันจะยืดเยื้ออย่างนี้ไหม
ไม่คือประเด็นอะ
คือตำรวจเขาสรุปไปแล้วไม่ใช่เหรอแต่พอมันไม่ตรงใจคนอื่นอย่างเงี้ยไม่ตรงใจคนบางคนหลายๆคนเนี่ยก็รื้อฟื้นกันอีก
รื้อฟื้นกันอีก
คือบอกว่าสรุปว่าแต่ละเขาสรุปเป็นอุบัติเหตุใช่ไหม
คือเขาตำรวจเขาสรุปเลยว่าไม่ใช่ฆาตกรรมแน่นอน
สรุปว่า ประมาท นะไม่ใช่ฆาตกรรมแน่นอนแต่ทุกคนไม่ยอมไง
แต่ทุกคนไม่ยอมจริงๆจะบอกทุกคนไม่ได้มีคุณอัจฉริยะนี่แหละ
ทุกคนจะให้ บางคน
ที่ยังไม่ยอม
อืม อืม
แล้วก็
อุ้ยแต่ก็เยอะนะชาวเน็ตก็ไม่ยอมอีกนะแพท
หลังจากที่คุณอัจฉริยะเขาไม่ยอมชาวเน็ตเนี่ยพอเห็นหลักฐานที่คุณอัจฉริยะเนี่ยเขาเอามาแถลง
เออ
ก็เลยมีความเห็นด้วยด้วยอันนี้เข้าใจ
อืม
ซึ่งเราก็ต้องบอกว่าตำรวจเองตอนแถลงเนี่ยมันก็มีบางอย่าง
อืม
ที่ก็ยังไม่ไม่โฟลว์อ่ะพี่พศมันมีการเอาคลิปจากที่อื่นมาลงไว้ในสำนวนยังไม่เคลียร์
ใช่ ยังไม่ ยังไม่เคลียร์มันไม่เคลียร์ใช่มันทำให้น่าสงสัยอยู่ตลอดเวลาแล้วเธอคิดดูแพทคิดดูนะขนาดแตงโมไปเข้าในห้องน้ำเนี่ยเอ้ยกระติกไปเข้าในห้องน้ำเนี่ย
ยังไม่เคลียร์ ค่ะ
อัจฉริยะยังบอกเป็นแผนของของ
ทุกอย่างเป็นแผนหมด
ให้ให้กระติกไปเข้าห้องน้ำเลยเราก็เลยเอ๊ะมันเมื่อไหร่แล้วมันเมื่อไหร่จะจบไปอย่างเงี้ย
คือแพทมองว่าด้วยด้วยสถานการณ์ทั้งหมดที่เรายังไม่เชื่อเนี่ยหนึ่ง
อืม ใช่
เหตุการณ์เมื่อเราเพื่อนเราตกน้ำ
อืม
ทำไม ทำไมพวกเราถึงไม่อยู่สมมติอ่านคนบนเรือหนึ่งคนตกน้ำทำไมวันเกิดเหตุห้าคนหนีหายไปไหนนี่คือจุดเริ่มต้น
ใช่
ของความไม่น่าเชื่อถือหลังจากนั้นเขาพูดอะไร ก็ไม่มีความน่าเชื่อถืออีกเลย
อืมไม่หรอกพี่ว่าถ้าถ้าเป็นพี่นะถ้าเป็น
แพทก็ว่าพี่พศก็อยู่
ไม่ไม่ไม่ถ้าถ้าสมมติพี่อยู่ในเรือพี่จะตกกระใจมากเลยนะแต่พี่ก็จะไม่ทิ้งเพื่อนนะไม่ทิ้งไม่ทิ้งเราไม่ทิ้งแน่นอนถ้าแบบ
แล้วพี่พศจะหนีกลับบ้านเหรอก็ใช่ไง นี่ไง นี่คือจุดที่ทำให้ทุกคนไม่เชื่อ
คือ แต่อย่าลืมว่าทุกคนบนนั้นอ่ะมันต้องมีอะไรไงทุกคนถึงไม่กล้าอยู่
แล้วมันมีที่หลังจากนอกจากตำรวจมาไม่กล้าอยู่แล้วยังมีภาพที่ไปรวมตัวกันทำอะไรที่ปั๊ม
แพทเข้าใจไหมแต่ อืม ใช่
มันเหมือนเป็นการเตรียมหลังจากนั้นก็เริ่มมีเรื่องของทนายที่เป็นกุนซือ
อืม
สรุปไปฉี่ท้ายเรือจริงหรือเปล่าหลายๆคนก็ออกมาทำคลิปรีวิว
อืม
ว่ามันไม่ได้
เยอะแยะไปหมด
โอ้เยอะแยะไปหมดแต่เอาอย่างนี้ล่าสุดมันมีเรื่องของยาเสียสาวเกิดขึ้น
แต่พี่ว่า ใช่
แต่ยาเสียสาวเนี่ยมันเป็นของใครพี่พศ
มันเป็นของเขาเขาใช้เขาบอกเออคุณปอว่าชื่อปอปอเขาจะใช้หลังจากที่ที่น้องแตงโมตกน้ำไปแล้วแล้วเขาเครียดจริงๆอ่ะมันไม่ใช่ยาเสียสาวมันคือยาคลายเครียดซึ่งซึ่งเออเออชื่ออะไร
คุณปอ คุณหมอน่ะจ่ายให้
จะเรียกแตงโมแล้วไม่ใช่แพทแพทเข้าใจว่าแพทเข้าใจไหมว่าถ้าสมมติคนเราเจอเหตุการณ์แบบนี้มันต้องเครียดแล้วมันต้องนอนไม่หลับ
ค่ะ อืม
แล้วคนคนเสียชีวิตคนตายไปทั้งคนอ่ะเพื่อนคนรู้จักอ่ะเขาก็นอนไม่หลับเขาก็เลยกินยาแค่เครียดกินยาคลายเครียดยาตัวนี้มันเป็นยาคลายเครียดแต่พวกผู้ชายที่ที่ที่เอามาใช้กันอ่ะใช้ผิดวัตถุประสงค์เพราะผู้ชายกินไปมันก็แค่เครียดนอนหลับสบายแต่ผู้ชายผู้ชายมันเอามาใช้คือไม่ใช่ปอนะผู้ชายทั่วไปเนี่ยเอามาใช้ผิดประสงค์ก็คือ
อืม นี่ไงยาตัวนี้
เอามาให้ผู้หญิงกินแล้ว
เอาปเอาปลาโซแลม
ใช่ พอมาผู้หญิงกินผู้หญิงก็จะเคลิ้มไปไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
ลอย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 
เขาก็เลยตำรวจเขาก็เลยเรียกว่ายาเสียสาวพอได้ยินคำว่ายาเสียสาวปุ๊บโซเชียลว่ายังไงโซเชียล
ยาเสียสาว โซเชียลก็คือว่าเอ๊ะตกลงตอนแรกเนี่ยมันมีแค่บอกว่ามีตรวจพบยาเสียสาวของหนึ่งในห้าคนบนเรือ
อืม อ่า อืม อืม
คนตอนแรกคนก็ไปตีความว่าเป็นของกระติกหรือเปล่า
อ่า
แล้วอย่างนี้ถ้ากระติกมีแสดงว่าแตงโมก็ต้องได้หรือเปล่า
แตงโมได้กินไปด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
สรุปเลยก็คือเป็นของคุณปอแล้วคุณปอก็ออกมายอมรับว่าใช้ใช้ยานี้จริงๆใช้ไป
แต่
ศูนย์จุดห้า มิลลิกรัม
ใช่แต่ปอเนี่ยเขาไม่ได้กินบนเรือนะเขากินหลังจากที่กลับมาบ้านแล้วแล้วเขาก็คลายเครียด
เขาเพิ่งกิน ก็แสดงว่าผลตรวจเลือดเนี่ยเพิ่งจะมาตรวจเลือดกัน
ใช่
หลังจากนั้นไม่ได้ตรวจกัน
ใช่ หลังจากแตงโมเจอศพแตงโมแล้วแล้วเขาถึงมาโรงพักกันไง
ตอน ใช่ถึงมาโรงพักแล้วถึงมีการตรวจเลือดแล้วก็ได้เจอ
อ่า และ เออแล้ว
เขาบอกว่าตนกินไปหนึ่งเม็ด
หนึ่งเม็ด
ก็รู้สึกว่าผ่อนคลายและหลับหลับง่ายขึ้น
ใช่ พี่ก็กินอยู่แต่ตอนเนี้ย
นี่ไง
ตอนเนี้ยมันมีมันยามียาตัวใหม่เป็นสมุนไพรซึ่งปอเขาก็บอกเขากินสมุนไพรไปแล้วเพราะ
อ่ะ ซึ่งเขาหยุดแล้วหลังจากที่เขากินตัวเนี้ย
ใช่ ใช่กินเยอะๆมันอันตรายด้วย
แล้วก็หยุดหยุดไปใช่เขาบอกว่า กลัว
ใช่
ก็เลยหันมาเปลี่ยนทางเป็นว่ากินสมุนไพรเพื่อช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายแทนและยืนยันว่าตนเองไม่เคยพูดว่าใช้ยาเสียสาว
อ่า สมุนไพร อืม
แต่ใช้เรื่องของเป็นยาคลายเครียด
ยาคลายเครียด
และสิ่งที่กินบนเรือมันมีแค่ไวน์เท่านั้น
อืม
อืม
ใช่
คุณหมอ
แต่แต่ แต่ต้องเข้าใจใหม่ว่าเขาไม่ได้กินบนเรือเขามากินหลังจากที่ที่ที่แตงโมเสียชีวิตไปแล้ว
เขาไม่ได้กินบนเรือ ใช่ใช่ค่ะ
อืมอ่ะ
ซึ่งคุณหมอเนี่ยนะคะคุณหมออ้ำเนี่ยนะคะเขาก็ออกมาพูดถึงยาตัวเนี้ย Alprazolam เนี่ยค่ะซึ่งชื่อทางการเนี่ยยี่ห้อที่คุ้นหูสุดก็คืออะไรอะซาซาแนกซาแนกอ่ะซาแนก
สแน็ค สแน็คเม็ดสีม่วงๆ
ใช่ไหม
ใช่สแน็คอืม
แล้วคนก็ไปเรียกกันในยาเสียสาวยาเสียตัว
สแน็คเนี่ยมันเป็นยา มันเป็นยาคลายเครียดคือจริงๆมันเป็นยานอนหลับแหละไอ้ยานอนหลับแหละชนิดที่ไม่แรงแต่มันมีหลายยี่ห้อแต่สแน็คเนี่ยมันจะเป็นตัวหนึ่งเป็นสีม่วงๆเหมือนที่ก็บอกว่าที่พวกกระเทยกินกันแล้วบอกว่าเลี้ยงแมวอ่ะ
กินแมวกินแมวไม่ใช่เลี้ยงแมวเขาเรียกว่ากระเทยเมาแมว
เออ กินเออกินแมวเมาแมวเขาเรียกว่าเมาแมวเนี่ยแหละก็คือเมาสแน็คนี่แหละอ่า
อ่า นี่จริงๆแล้วมันเป็นเนี่ยค่ะที่คุณหมอเขาขึ้นคือเป็นยารักษาอาการวิตกกังวล
อืม
หรือตอนนี้หลายๆคนเป็นเยอะนะคือ panic
ใช่
panic คุณหมอก็จะจ่ายตัวนี้ให้รวมถึงใครที่เป็นโรคซึมเศร้า
อืม
จะ deep จะ down มากๆเนี่ยบางทีคุณหมออยากให้ผ่อนคลายก็จะจ่ายซาแนกเนี่ยแหละค่ะ
ใช่ มันมีหลายสีมันมีหลายสีแล้วแต่กรรมแล้วแต่อะไรแต่แบบว่าอันตรายนะกินไปเยอะๆเป็นบ้านะยาพวกเนี้ย
ใช่ ซึ่งเขาบอกว่ายาตัวนี้ที่เอาไปเรียกเป็นยาเสียสาวเนี่ยเพราะอะไรรู้มะเวลาเราเอาไปผสมในเหล้าหรืออะไรอะ
อืม อืม
ตัวตัวนี้เขาจะไม่มีสีไม่มีกลิ่น
ใช่และ
ก็เลยคนก็เลยเอาไปใช้ในทางผิดๆอืม
ใช่ คือคือยาตัวเนี้ยมันมันไม่ใช่เป็นยาเสพสารเราพอกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันไม่รู้สึกตัวเหมือนเราหลับไปเราหลับไปแล้วร่างกายเราหลับไปแล้วแต่ตัวเรายังเต้นอยู่ทำไมถึงรู้เพราะเคยกิน
อ่า
ตอนนั้นเครียดไงเออเครียดอ่ะมันเปิดอะไรเฮียเหรอวะ
เออ
คลายเครียดเพราะเคยกินแล้วมันอันตรายสแน็คโนมิกุ้มอะไรนี้อย่าไปยุ่งเด็ดขาดอันตรายแน่นอนเพราะฉะนั้น
ใช่ใช่ใช่ ใช่
เราก็เนี่ยแหละมันก็อะไรที่ถูกต้องเราก็ต้องต้องต้องเชื่อเขาอย่างอย่างปอเนี่ยเขาบอกเขากินหลังจากที่แตงโมเสียอะไรใช่
สรุปเลยก็เป็นคุณปอนี่แหละค่ะ
ใช่
ที่มีไอยาตัวนี้อยู่นะแต่ว่าทานหลังจากที่ไม่ได้อยู่บนเรือเอาเป็นว่าไม่ได้ไม่ได้ไปใช้อยู่บนเรือทานหลังจากที่เป็นข่าวเรือหลังจากที่คุณโมตายแล้วเริ่มมีกระแสข่าวก็เครียดก็เลยใช้ยาตัวนี้ค่ะ
อืม อืม ถ้าตอนเครียด นอนไม่หลับมาอืม
ถูกต้องอ่ะต่อมามีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นอีกในเรื่องของคดีของพี่โมนี่แหละคือต้องบอกกลุ่มหลักๆเนี่ยนะที่ออกมาช่วงแรกๆแล้วก็ให้ข้อมูลมาโดยตลอดเนี่ยคือกลุ่มของเพื่อนๆเขา
อ่ะ อ่า อ่า กลุ่มสามสาวดาวซิ่งเนี่ยเหรอ
ก็คือคุณแอนนาคุณฮิปโปคุณพุดเดิ้ลแล้วก็คุณโมอมีนา
แอนนา สี่คนสาม
สี่คนนี้ที่จะมีไลฟ์มีการลง ไอ จี รับแมวมาเลี้ยงหรือว่าอัปเดตเนี่ยสี่คนนี้เลย
อ่า
อัปเดตเรื่องราวของคดีแตงโมเนี่ยนะคะให้เราฟังอยู่ตลอดตลอดว่าตอนนี้คืบหน้าไปถึงไหนแล้วอะไรยังไงแล้ว
อ่าพุดเดิ้ลพุดเดิ้ลเอาเขาด้วยเหรอพุดเดิ้ลอ่ะ
ใช่ ใช่ ซึ่งอันเนี้ย
อ่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยเอ่อเมื่อไม่กี่วันมาเนี้ยเนี่ยทั้งสี่สาวเขาไลฟ์ด้วยกัน
อืม อ่าไม่อย่างนี้ก่อนเราต้องเกริ่นอย่างนี้ก่อนแพท
แล้ว ไม่ได้เราต้องเกริ่นอันนี้ก่อนพี่พศ
อ่าแล้วค่อยย้อนกลับไป
เพราะประเด็นอะเกิดจากไลฟ์อันนี้
อืม
คือถ้าอันเนี้ยไม่ได้ไลฟ์ประเด็นต่อจากนี้จะไม่เกิด
อืม
ที่เกิดคือประเด็นวันนี้มันเกิดจากการไลฟ์ครั้งนี้ของสี่คน
อืม
ซึ่งในวันที่ไลฟ์เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นและชาวเน็ตบางกลุ่มที่เขาติดตามคดีพี่โมตั้งแต่ต้นเนี่ยเขาฟังแล้วเขารู้สึกว่า เดี๋ยวนะมันไม่เหมือนเดิม
ใช่
คือเรื่องของสภาพศพของพี่โมคือ ตอนแรกๆเอ่อในวันที่เขาไลฟ์เนี่ยเขาบอกว่าศพของพี่โมเนี่ยเหมือนคนนอนหลับไปเฉยๆ
อืม อ่า
ตาปิดแล้วก็มีการเหมือนแบบคุณหมอต้องดูเรื่องของลูกในตาก็เลยมีการเปิดตา
อืม
ซึ่งชาว
อันนี้เขาเห็นในภาพ
อันเนี้ยที่เขาบอก
เขาเห็นในภาพแต่ตอนแรกๆที่เขาไปออกรายการทีวีอ่ะ
เขาพูดว่าอะไรอ่ะ
ไปออกรายการทีวีไปออกนู่นออกนี่ก็จะบอกว่า
ชาวเน็ตบอกว่าทำไมพูดไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิมเพราะอะไรพี่พศ
เขาจะเขาพูดอย่างนี้ทีแรกเขาพูดว่า
เดี๋ยวนี่คุณเสียใจเรื่องอะไร
ไม่ไม่เราสวมเป็นเราสวมวิญญาณเป็นโมอมีนาไง
ออกวันที่ไปออกรายการ
อ่ารายการมดดำรายการหลายๆรายการ
โอ้ก็ตกใจอยู่ดีๆก็จะมาสะอื้นก็นึกว่าเออเสียใจอะไร
<laughs> สภาพของพี่โมของพี่โมแต่งหน้าไม่ได้เลยคือใช่จำไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้เลย
เอาเหรอ คือเขาอยากจะแต่งหน้าให้พี่โมครั้งสุดท้าย
ใช่ที่เขาพูดกันว่าเขาจะไปขอแต่งหน้าให้แตงโมครั้งสุดสุดท้ายแต่พอไปออกรายการเนี่ยเขาก็พูดว่าก็เห็นที่แล้ว
อ่าฮะ
<laughs> แต่งหน้าไม่ได้เลยอืม
ประเด็นที่พี่พศกำลังพูดเนี่ยมันก็เลยไปขัดแย้งกับวันที่เขาไลฟ์
อืม กับที่พูดล่าสุดที่ไลฟ์ล่าสุด
ที่พูดล่าสุด
ล่าสุดก็
คนก็เลยบอกอ้าวกลับฝั่งแล้วเหรอคะ
อืม
หรืออะไรยังไงเกิดอะไรขึ้นทำไมมีพูดไม่เหมือนตอนแรกอย่างที่พี่พศบอกตอนแรกเนี่ยก็จะมีพูดว่าจำแทบไม่ได้
ใช่ จำแทบไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้
อ๋อพี่แอนนาพี่แอนนาบอกว่าจำตอนแรกๆเหมือนถ้าจำไม่ผิดนะเหมือนจำแทบไม่ได้ต้องดูที่รอยสัก
อืม
อ่าพอดีพี่โมเนี่ยมีรอยสักมีรอยสักรูปนกมีรอยสักบาร์โค้ดแล้วก็มีรอยสักตรง
ไม่แล้วพี่จำได้ เอ๊ะรอยสักรูปนกเนี่ยที่พี่รู้มาแตงโมมันลบออกไปแล้วนะ
กลางอก เหลือนก
เหลือนก เออมันลบชื่อออกไปเพราะตอนนั้น
ใช่เหลือนก
ในหนังพี่ยังแซวแตงโมเลยคนอื่นคนนู้นเขาลบไปแล้วนะแตงโมยังไม่ลบเหรอในหนังอ่ะ
ใช่ป่ะเป็นเป็นเหลือแค่นก
เขาลบชื่อออก
ใช่เป็นแค่เป็นแค่นกแล้วก็มีตรงหน้าอกแล้วก็เหมือนมีรอยสักอะไรบาร์โค้ดอะไรสักอย่าง
เออ อืม
ซึ่งณวันแรกๆเนี่ยบอกจำไม่ได้เลยเหมือนแบบจำไม่ได้เหมือนที่พี่พศบอกอ่ะ
อืม
ขนาดแต่งหน้าน่ะยังแต่งไม่ได้แต่ไลฟ์อันล่าสุดเนี่ยบอกว่า เหมือนแค่หลับไปเฉย
ตกลงจำตกลงเละหรือว่าไม่เละ
ๆนี่แหละอ่ะเดี๋ยวไปฟังพี่โมกันค่ะ
อืม
เพื่อนเปลี่ยนไปนะไม่ได้เปลี่ยน เราเข้าใจในหลาย ๆ อย่างมากขึ้น
ถึงวันเนี้ยพวกเราอ่ะไม่เคยหยุดเลยนะ ไม่เคยหยุดการตามหาความจริง
หลายคนหลายความคิด แต่ว่าพวกเราก็เต็มที่ในแบบของพวกเราแล้วจริง ๆ
ถ้าเรารู้มาแล้วมันจริงเราจะพูด แต่ถ้ารู้แล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ชัวร์หรือมันไม่ใช่
อืม
หรือเราก็ไม่แน่ใจ เราก็จะบอกว่าเราไม่ไม่รู้
วันหนึ่งเราได้คุยกับทางผู้ใหญ่ ซึ่งโมโมขอโทษจริงๆที่โมไม่สามารถบอกได้ว่าโมคุยกับใคร ทางผู้ใหญ่ที่ ที่สามารถเชื่อถือได้และมีหลักฐานข้อเท็จข้อเท็จจริงมากพอที่เราจะอ่าโอเคเราเชื่อโมจะบอกว่าภาพที่เจอไม่ใช่ว่าไม่บวมไม่อืดไม่อะไร ทุกคนก็มองว่าเขาก็หลับขึ้นมาแต่ ทาง ทางคุณหมอที่จะมาชันสูตรในเบื้องต้นเขาก็ต้องเบิ่งตาดูว่ามีรอยแตกของเส้นเลือดในตาไหมหรือว่า ดูในกระพุ้งแก้มว่ามีรอยช้ำจากการชกต่อยไหมอะไรไหมเขาต้องตรวจภายในช่องปากซึ่ง คนที่เสียชีวิตแล้วอะค่ะ เขาไม่สามารถอ้าแล้วกลับมาเหมือนเดิมได้ลืมลืมตาแล้วกลับมาหลับได้ อันนี้โมพูดถูกไหมคะเพราะฉะนั้น ภาพ ที่ทุกคนเห็นก็เลยเป็นแบบนั้นแต่ภาพแรกๆจริงๆที่อยู่ในมือผู้ใหญ่จริงๆก่อนหน้านี้ที่ทุกคนจะเห็นจริงๆมันเป็นอีกแบบหนึ่งเท่านั้นเองค่ะ ที่หนูยอมพูดเพราะว่าหนูรู้สึกว่า หนูทำของหนูมาตั้งนานโดยที่หนูไม่บอกใคร เออแต่พอวันนี้พอเราพยายามอธิบายถึงถึงหลักฐานที่เราเห็น ท้อนะ ทุกวันนี้หนูยอมโดนด่ายอมโดนว่าแต่ว่า หนูก็ไม่ได้บอกว่าหนูจะหยุดหรือว่าอะไรหนูทำของหนูเงียบๆได้เพียงแค่ว่าคนในโซเชียลอย่าอย่ามาบังคับให้หนูพูดอะไรเยอะกว่านี้เพราะว่ามันมีผลจริงๆเพราะทุกอย่างมันต้องไปอยู่ในชั้นอัยการจริงๆค่ะพี่
อืมนะ
จะบอกว่าโซเชียลบังคับก็ไม่ได้
อืม
เพราะเขาไลฟ์กันเองก่อน
เขาเขาอยู่ๆก็ไลฟ์ขึ้นมา
อันนี้แพทพูดเป็นกลางนะไม่ต้องด่ากันนะ
ใช่ เดอะ
รวมถึงแฟนคลับของทุกคนคือแพทก็ติดตามคดีนี้มาตั้งแต่ต้นเหมือนกัน
อืม
แล้ว เออเราแค่รู้สึกว่า โซเชียลไม่ได้บังคับ แต่เราอะเปิดไลฟ์ไปก่อนเอง
ใช่แล้ว
มันเลยกลายเป็นประเด็นถ้า ถ้าวันนั้นที่เราไลฟ์ เออแล้วมันไม่ได้มีประเด็นโซเชียลก็คงไม่ได้ไม่ได้สร้างประเด็นหรือไม่ได้ถามคำถาม
ใช่ พี่ว่า
จะบอกว่าโซเชียลอย่าบังคับให้พูดอะไรเลยคือในความคิดของแพทเขาคงไม่ได้บังคับ
เรื่องเนี้ย
แต่เขาแค่สงสัย
เรื่องเนี้ยยังต้องดูกันอีกยาวนี่นี่ขนาดขนาดเขาบอกเขาไม่อยากพูดนะเห็นนักข่าวบอกว่าเนี่ยจริงๆแล้วโมไม่อยากพูดอะไรเลยนักข่าวบอกพูดไปยี่สิบนาที
อืม เขาอาจจะพยายามอธิบายมึง
เหรอ
เนี่ยเหมือนที่เขาพยายามอธิบายว่าตอนนี้มันมีกระแสว่าทำไมพูดไม่เหมือนเดิมทำไมกลับลำก็คือเขาก็บอกว่าโมก็บอกว่าสาเหตุก็คือได้เห็นภาพจริง
อืม อืม
ครั้งแรกตอนพบร่างพี่โมเนี่ยจากผู้ใหญ่คนหนึ่งที่ไม่สามารถเปิดเผยได้บอกว่าเป็นลักษณะคนหลับส่วนภาพที่หลุดแล้วก็แชร์อยู่ในโลกโซเชียลลักษณะเหมือนตาเบิกโพลงหรือว่าอ้าปากเนี่ยเนื่องจากผ่านการตรวจพิสูจน์จากเจ้าหน้าที่คือเขากำลังอธิบายว่า เอ่อตอนแรกอะขึ้นมาเป็นหลับนั่นแหละแต่เจ้าหน้าที่อะต้องการตรวจลูกในตาก็เลยเหมือนไปถ่างตาก็เลยภาพที่เขาเห็นอะเหมือนตาก็ลืมแบบ ปิดตาไม่ได้ลืมโพงปากก็อ้า
อืม
อะไรประมาณเนี้ย
ใช่
แล้วเขาก็บอกว่าอย่าชาวเน็ตอย่าไปบังคับให้เขาพูดในสิ่งที่เยอะกว่านี้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีผลในเรื่องของคดี
ใช่อ่ะก็ต้องรอดูกันต่อไปแต่คิดว่ายังมีอะไรที่สนุกสนุกอีกนะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะเราไม่ได้เราไม่ได้ทิ้งแตงโมนะแต่บางทีบางเรื่องเราก็ต้องปล่อยไปเพราะมันผ่านมาสามเดือนแล้วยี่สิบสี่นี้
สามเดือนแล้วเหรอ
ใช่ ยี่สิบสี่ครบสามแตงโมเผาแล้วนะแตงโมตอนตอนปนกิจศพแล้ว
ค่ะ
เออก็อ่ะก็ให้กำลังใจแตงโมแล้วก็ดูกันต่อไปว่า เรื่องราวมันจะจบยังไงอยากดูจุดจบอ่ะ
เรื่องราวจะเป็นยังไง อยากให้ความจริงมันเปิดเผยนะเอาจริงๆอ่ะช่วงหน้าค่ะพี่พศ
ใช่นะครับ อ่ะ อ่า
พี่พศเห็นหรือยังว่าเขาจะฟ้องคุณกลับอ่ะ
อ๋อ นั่นแหละเพิ่งไป
คุณรถเบนซ์น่ะ
ไปรู้แล้วเพราะตำรวจโทรมาบอก
ว่ามาเลยดีกว่าว่าสรุปแล้วรู้แล้วหรือเปล่าคะว่าเขาฟ้อง
สรุปแล้วเรื่องมันเป็นเรื่องมันแบบว่าพี่ไปคุยกับตำรวจแล้วหลังจากที่มันมีคดีที่มันแบบสับรถเจอ
อ่ะที่พี่พศอ่ะโพสต์ถูกไหมพี่พศอ่ะโพสต์ว่ามีการเออเหมือนเราไปบีบแต่เรื่องราวก่อนเนี่ยอันเนี้ย
ฮะ พี่เอาพี่เอากล้องเนี่ยนี่นี่ อ่ากล้องหน้ารถ
กล้องหน้ารถ
กล้องหน้ารถเห็นป่ะพี่ไม่เห็นรถสีดำนะจริงๆตอนพี่นั่งไม่เห็น
ไม่เห็น ไม่รู้ว่าใครจอดข้างหน้า
แต่ตอนนี้ตำรวจเขารู้แล้วว่าคนขับรถสีดำเนี่ยเป็นใครแล้วก็ตอนนี้ตำรวจก็โทรไปคุยแล้วเขาบอกว่าบอกบอกบอกพี่ด้วยว่าเขาจะฟ้องคือให้เอาทนาย
อ่ะ จะฟ้องพี่พศ
มาฟ้องพี่เพราะพี่
จะฟ้องพี่พศเรื่องอะไรตำรวจได้บอกไหม
บีบแตรใส่เขา
เดี๋ยวนะกฎหมายมันมีไหมห้ามบีบแตรใส่กัน
อันนี้พี่คิดเองว่าเขาคงจะฟ้องเรื่องบีบแตรใส่เขาเพราะนอกนั้นพี่ก็ไม่ผิดเลยและที่สำคัญ
หรือว่าเราโพสต์ลง
พ้นไม่เกี่ยวพ้นไม่เกี่ยวเพราะว่าเราเบอร์หน้านี่เบอร์หน้าแล้วก็ไอ้นั่น ไม่แต่เรื่องเรื่องทั้งหมดคือเราเจอเหตุการณ์นี้มาไงถ้าเราไม่
มันเป็นเหตุการณ์จริงของเรา
ใช่ถ้าเราไม่ไม่ลงบันทึกประจำวันหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่
แล้วทำไมเขาถึงต้องมาเล่นงานคันพี่พศเพราะเห็นพี่พศบอกว่าไม่ใช่แค่พี่พศคันเดียวที่บีบแต่
ไม่รู้ คือไม่รู้ว่าเขาเขาคิดยังไงถึงมาเล่นแต่เขาเล่นเล่นงานคันอื่นไปก่อนแล้วนะแล้วเนี่ยคันพี่คันที่สอง
อ๋อ หมายถึงว่าเขาอะไปปาดคันอื่นก่อนหน้าพี่พศแต่คันนั้นอะบอกว่าไม่ได้บีบแต่
ใช่ ใช่ เออคันนั้นผมไม่มีเขาก็เลยมาเล่นที่พี่
เขาก็เลยปล่อยไปเหรอ เขาก็เลยปล่อยไป
ใช่ปล่อยคันเงินไปแล้วก็มีคันดำที่บีบแตรตัวจริงอ่ะบีบสองทีอ่ะอยู่ข้างหลังพี่แต่พอรถไฟปุ๊บเขาไปไหนก็ไม่รู้พี่ก็เลย
อยู่ข้างหลังพี่พศ เรื่องราวคืออย่างนี้
อืม
อันตรงเนี้ยมันจะอยู่เส้นตรงเหม่งจ่ายป่ะพี่พศ
เอ่อเทียนลูกมิตรเนี่ยตรงเทียนลูกมิตร
เทียนร่วมมิตรแล้วมันจะมีช่องซ้ายสุดเนี่ยที่เขียนว่าช่องช่อง
สายผ่านตลอดไม่ต้องติดไฟแดง
ผ่านตลอด แต่ปรากฏว่ามันมีค่ะแล้วอยู่ดีๆเนี่ยช่องเนี้ยมันติดไฟอยู่ดีๆก็ติดไฟแดง
มีรถคันหนึ่งติดไฟแดงอยู่
เสร็จพี่พศไม่เห็นคันเขาหรอก
ไม่เห็นคันขาว
แต่พี่พศอะเห็นบอกว่าโดนบีบจากข้างหลังมาก่อน
ใช่คันหลังมาไล่
แป้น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 
พี่ก็เลยบีบแป้นเดียวแป้นเดียวโดนฟ้องเลย
แน่ใจนะ ทำไมในในคลิปเสียงมันแป้นหลายแป้นจังเลย
อันนี้แป้นคันอื่นของพี่แป้นเดียวโดนฟ้องและที่สำคัญ
อยากให้อยากได้ยินเสียงอ่ะเพราะว่าหลายแป้นเขาเลยโมโหหรือเปล่า
เดี๋ยวเราต้อง ต้องคุยเรื่องอื่นอีกไหมตอนนี้ตอนนี้ปล่อยผ่านไปก่อนเดี๋ยวจะเขาจะฟ้องพี่นะแพท
อ๋อ
ฟ้องพี่ไม่พอเขาบอกเขาจะฟ้องสื่อสื่อทุกทุกฉบับทุก
จริงเหรอ
ทุกทุกทุกอันเลย อืม
สรุปเรื่องราวคือช่องนี้มันเป็นช่องผ่านตลอด
ช่องผ่านตลอด
แล้วมันก็มีการบีบแต่ว่าเออไปไป
มีรถคันหลังมันเขามาไล่พี่มาไล่พี่แบบเป็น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 แล้วพี่ก็
อ่ะ ส่วนพี่พศก็ต้องบีบต่อเพราะว่าพี่พศอ่ะอยู่คันที่สาม
บีบต่อ ใช่
พี่พศก็บีบเตือนคันหน้า
คันหน้าใช่
แต่คันหน้าไม่บีบ
ใช่คันหน้าไม่คันหน้าเขาไม่ได้บีบน่าจะเป็นผู้หญิงแหละคันหน้า
ปรากฏรถเบนซ์คันนี้เนี่ยเขาอาจไปถามคันหน้าก่อนปรากฏคันหน้าบอกไม่ได้บีบ
เขาปาดอย่างนี้เลยเขาไม่ได้ถามเฉยๆดูคลิปเลยเนี่ยพิษไอ้แพท ปาดปาดปาดรถสีเงินก่อนใช่
อ่ะอันนี้คืออันนี้เข้าเลนซ้ายละ ซึ่งเลนซ้ายเนี่ยจะต้องผ่านตลอด
เขาไปปาดสีเงินก่อนเนี่ยเนี่ยเนี่ยไปแล้วไปแล้ว
เสร็จไป อันนี้คือปาดพี่พศ
ไม่อย่างอันนี้ปาดพี่พศ
นี่นี่ปาดจะจะปาดคันไหนอันนี้
สีเงินเขาปาดไปแล้วก่อนหน้านี้
ปาดสีเงินก่อนอีก
ใช่
แล้วสีเงินบอกว่าฉันไม่ได้บีบ
ฉันไม่ได้บีบ
เขาก็เลยปล่อย
มาเล่นงานฉันแทนแล้วตอนนี้เขาจะเล่นงานอีกเขาจะฟ้องฉันอยู่อืม
นี่ดูท่าทาง
ฟ้องฟ้องช่องช่องต่างๆนานาด้วยนะที่เอาข่าวนี้ไปลงแต่เราก็เบอร์หน้านี่เราต้องการแจ้งให้คนคนขับรถดู
เฉลยเป็นรองประธานไง
อ่ะ
เออก็ไปเล่นช่องนั้นแต่แบบว่า
เอา เธอแต่ว่าถ้าเราผิดหรืออะไรเราเราเรา
ไม่เราไม่ได้ทำอะไรผิดก็ฟ้องไปเถอะเราก็ไม่ได้กลัวอยู่แล้วอืม
เออ แต่ว่าเตรียมทนายไปแล้วใช่ไหมคะ
เรามีหลักฐานพร้อมหมดแล้วแต่แรกว่าจะใช้ทนายทนายเดชาแต่ตอนนี้ทนายเดชาคงไม่ไหวคงไม่ไหวคง
ดูท่าทางเนี่ยพี่พศน่าจะเครียด
เผ็ดมันส์บันเทิง